ศึกแดงเดือดกลับมาอีกครั้งพร้อมความร้อนแรงที่เหมือนภูเขาไฟกำลังจะปะทุ เมื่อสองสโมสรแห่งศักดิ์ศรีลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะลงสนามเผชิญหน้ากันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทั้งโลกรอคอย นี่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลธรรมดาแต่มันคือสงครามที่สืบทอดมาหลายทศวรรษ เป็นการต่อสู้ระหว่างสองเมืองที่มีประวัติศาสตร์ทางอุตสาหกรรมยาวนานและเป็นคู่ปรับกันในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองหรือแม้แต่ในหัวใจของแฟนบอลเอง เสียงเพลง You Never Walk Alone ของเหล่าเดอะค็อปเริ่มดังก้องไปทั่วสนามแอนฟิลด์ตั้งแต่ก่อนเกมเริ่ม แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายหมื่นชีวิตต่างสวมเสื้อสีแดงสดพร้อมธงและผ้าพันคอที่เขียนว่า This means more เพื่อประกาศให้รู้ว่านี่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีคำว่าแพ้ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างตะโกน Glory Glory Man United ด้วยเสียงอันดังสนั่นราวกับจะปลุกจิตวิญญาณปีศาจแดงให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ทั้งสองฝั่งรู้ดีว่าการชนะในแมตช์นี้ไม่ได้หมายถึงแค่สามแต้ม แต่คือความภาคภูมิใจของทั้งเมือง ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เกน คล็อปยังคงเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังและความดุดัน เกมเพรสซิ่งที่รวดเร็วการวิ่งไม่หยุดและการไล่บอลตั้งแต่แดนหน้าเป็นจุดเด่นที่ทำให้คู่แข่งหลายทีมต้องยอมแพ้ก่อนจบเกม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเฉียบคม ดาร์วิน นูนเยซกลายเป็นอาวุธใหม่ที่เพิ่มความอันตรายในกรอบเขตโทษ ขณะที่หลุยส์ ดิอาซมีความเร็วและทักษะที่สามารถสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งได้ทุกเมื่อ ส่วนโดมินิก โซบอสไลและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์คือหัวใจในแดนกลางที่คล็อปไว้วางใจมากที่สุด ในอีกฟากหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮากกำลังพยายามสร้างอัตลักษณ์ใหม่ของทีมหลังจากผ่านช่วงเวลายากลำบากมาหลายปี พวกเขาอาจยังไม่เสถียรเหมือนยุคทองของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แต่ก็มีแววแห่งความหวังแรชฟอร์ดยังคงเป็นความหวังหลักในแนวรุกด้วยสปีดและการจบสกอร์ที่เฉียบคม บรูโน่ แฟร์นันด์สยังคงเป็นกัปตันที่สร้างแรงบันดาลใจและเป็นผู้นำในสนาม ส่วนคาเซมิโร่คือผนังเหล็กในแดนกลางที่สามารถหยุดเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีดาวรุ่งอย่างฮอยลุนที่กำลังได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองในเกมใหญ่เช่นนี้ บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด นักข่าวจากทั่วโลกจับจ้องมาที่สนามแอนฟิลด์ ทุกคนต่างรู้ดีว่าการแข่งขันนี้มักเต็มไปด้วยความดราม่า ความเข้มข้นและบางครั้งก็ความโหดร้ายทางอารมณ์ เพราะไม่มีใครอยากแพ้ในแมตช์ที่ถูกเรียกว่า The Biggest Rivalry in Football แฟนบอลทั้งสองทีมต่างระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ทั้งการชนะขาดการแพ้อย่างยับและแม้แต่เหตุการณ์ในตำนานที่ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลสร้างความเจ็บปวดให้กับยูไนเต็ดอย่างสาหัสด้วยการถล่มไปถึง เจ็ดถึงศูนย์ เกมนั้นซาลาห์ยิง สอง แอสซิสต์ สอง และทำลายแนวรับของยูไนเต็ดจนหมดรูป เหล่าเดอะคอปเฉลิมฉลองกันทั้งเมือง ขณะที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องก้มหน้ารับความอัปยศในค่ำคืนนั้น แต่ฟุตบอลคือเกมของการล้างแค้น และในครั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาที่แอนฟิลด์พร้อมแรงกระหายอย่างสูงสุด พวกเขาต้องการลบความทรงจำนั้นออกไปและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เกมนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของผู้เล่นในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นสงครามของแท็กติกระหว่างกุนซือระดับอัจฉริยะ คล็อปกับเทนฮากมีสไตล์การคุมทีมที่ต่างกันสุดขั้ว คล็อปเน้นพลังความเร็วและการโจมตีอย่างต่อเนื่องส่วนเทนฮากชอบการครองบอลที่แม่นยำการวางตำแหน่งที่ชัดเจนและเกมรุกที่มีแบบแผนคล็อปต้องการให้ทีมบุกตั้งแต่วินาทีแรกและทำลายจังหวะของคู่แข่งให้เร็วที่สุด ในขณะที่เทนฮากจะพยายามใช้ความนิ่งและเกมสวนกลับที่รวดเร็วเพื่อโจมตีจุดอ่อนของลิเวอร์พูล เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ผู้เล่นทั้งสองทีมต่างพุ่งเข้าใส่กันอย่างไม่ลังเล การปะทะหนักเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีแรก บอลถูกไล่แย่งกันกลางสนามอย่างดุเดือด บรูโน่ แฟร์นันด์สพยายามคุมจังหวะเกมแต่ถูกโซบอสไลเพรสอย่างต่อเนื่อง แรชฟอร์ดพยายามใช้สปีดหลุดแนวรับ แต่เวอร์จิล ฟานไดคอยยืนตำแหน่งได้ยอดเยี่ยมจนปิดทางทุกมุม ขณะที่ซาร่าดูเหมือนจะหาช่องเจาะแนวรับได้เรื่อยๆด้วยการประสานงานกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เติมเกมรุกขึ้นมาสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เสียงเชียร์ในสนามดังกระหึ่มตลอดเวลา แฟนบอลทั้งสองทีมไม่หยุดส่งเสียงแม้แต่วินาทีเดียว ทุกครั้งที่บอลเข้าใกล้กรอบเขตโทษ เสียง โอ้ และ ว้าว ดังขึ้นพร้อมกันทั่วสนามความกดดันเริ่มก่อตัวผู้เล่นเริ่มอารมณ์ร้อนมากขึ้น การฟาวล์หนักๆเริ่มเกิดขึ้นใบเหลืองถูกแจกอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มีใครยอมถอยเพราะทุกคนรู้ดีว่าแม้แต่การเสียจังหวะเดียวก็อาจหมายถึงความพ่ายแพ้ ในช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเล็กน้อยเพราะการครองเกมในแดนกลางที่มั่นคง โซบอสไลและแม็กอัลลิสเตอร์ควบคุมจังหวะได้ดี ขณะที่โรเบิร์ตสันและอาร์โนลช่วยกันสร้างความกว้างให้เกมรุก ซาลาเริ่มหาพื้นที่ในกรอบได้มากขึ้นและพยายามยิงหลายครั้ง แต่ เด เค อา หรือผู้รักษาคนใหม่อย่างโอนาน่าเซฟได้อย่างสุดยอดการป้องกันของยูไนเต็ดเริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขายังมีโอกาสสวนกลับหลายครั้ง แรชฟอร์ดวิ่งตัดแนวรับและได้ลุ้นหลายครั้ง แต่คอวีวินเคลอเลเฮอร์ที่ลงแทนนอลิสซงก็ยังเซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เกมดำเนินไปอย่างสูสีจนแทบแยกไม่ออกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ทุกการผ่านบอลทุกการเข้าสกัดล้วนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความรู้สึกของแฟนบอลในสนามแทบจะระเบิดออกมา ทุกครั้งที่มีลูกเตะมุมหรือฟรีคิก ทั้งสนามมาจะหยุดหายใจราวกับเวลาหยุดเดิน เมื่อเสียงลูกบอลกระทบเสาเสียงเฮดังขึ้นแล้วดับไปในพริบตา มันคือช่วงเวลาที่หัวใจเต้นแรงที่สุดสำหรับคนที่รักฟุตบอล ในช่วงท้ายเกมทั้งสองทีมต่างเปิดเกมบุกแลกกันอย่างไม่ยั้ง ลิเวอร์พูลส่งโจต้าและเอนโดลงมาเพิ่มความมสด ขณะที่ยูไนเต็ดส่งอองโตนี่และเมาส์ลงมาช่วยสร้างเกมรุกเพิ่มเติม ทุกคนในสนามรู้ดีว่าเพียงประตูเดียวอาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ ซาร่าเลี้ยงหลบแนวรับก่อนยิงเต็มข้อ แต่บอลเฉียดเสาออกไปนิดเดียวแรชฟอร์ดสวนกลับและมีโอกาสทองแต่ยิงไปติดเซฟฟานไดคอพยายามขึ้นมาโหม่งจากลูกเตะมุม แต่บอลก็ยังไม่เข้าประตูทั้งสองฝั่งถูกทดสอบอย่างหนักจนเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เมื่อเกมจบเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วสนามทั้งสองทีมต่างแสดงความเคารพต่อกัน แม้ผลจะออกมาเสมอหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความรู้สึกที่ฟุตบอลมอบให้ มันคือความหลงใหลความภาคภูมิใจและพลังของเกมลูกหนังที่ทำให้ผู้คนนับล้านทั่วโลกเชื่อมโยงกันในช่วงเวลาเดียวกัน ศึกแดงเดือดในครั้งนี้ไม่ว่าจะจบอย่างไร มันก็จะถูกจารึกในความทรงจำอีกครั้ง เพราะนี่คือมากกว่าเกมฟุตบอลมันคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ความแค้นและเกียรติของสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษ ไม่มีใครอยากแพ้ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายรอง และไม่มีใครอยากเห็นชื่อของทีมตัวเองอยู่ใต้ตารางเมื่อรุ่งเช้ามาถึง หลังเกมเสียงวิจารณ์จะดังขึ้นจากทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญจะพูดถึงแท็กติกการวางหมากและฟอร์มของนักเตะสื่อจะยกย่องฮีโร่และตำหนิผู้ที่ผิดพลาด แต่สำหรับแฟนบอลแล้วนี่คือเกมที่พวกเขารอคอยที่สุดในปี ทุกคนจะพูดถึงมันอีกหลายวันข้างหน้า คลิปไฮไลท์จะถูกแชร์ทั่วโซเชียลมีเดีย ภาพการฉลองประตูและใบหน้าแห่งความผิดหวังจะกลายเป็นไวรัลทันที เพราะนั่นแหละคือพลังของแดงเดือดเกมที่โลกทั้งใบต้องหยุดดู